บรรยากาศสระว่ายน้ำของโรงแรมทีพัทยานะครับ ที่นี่ทีซิตี้วันสกายบาร์วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ ดูแลน้องๆทีมหมูป่าอะคาเดมี่ของเราครับ สนุกสนานกันมากเลยวันนี้นะครับ น้องๆมาพักที่โรงแรมทีพัทยาของเรานะครับ แล้วก็ เล่นน้ำกันตอนนี้สนุกสนานมากมายนะครับ เป็นภาพที่ โอเคมากๆเลยนะครับ ได้ดูแลน้องๆวันนี้ นี่มากันหลากหลายเลยนะครับ โอ้โห
เป็นไงบ้างครับพี่
เจ้านายเจ้านายมาดูแลเองเลยนะครับ วันนี้น้องๆทีมหมูป่ามาพักที่โรงแรมทีพัทยาวันนี้นะครับเจ้าของโรงแรมมาเองเลย คุณธิดาเชิดสุริยานะครับ มาดูแลเองเลย ไม่นี่คนนี้ด้วยคุณธนวัน
น้องน่ารักมากค่ะ น้องน่ารักมาก น้องเป็น
เป็นไงบ้างครับวันนี้ดูแลน้องๆทั้งสองโรงเลย
ดีใจค่ะ น้องน่ารักมาก แล้วน้องก็มีสมาธิดีมาก
ครับผม
จิตใจเข้มแข็ง ต้องบอกว่าเด็กคนไทยยุคใหม่ ภูมิใจค่ะ ที่มีน้องหมูป่าทั้ง สิบสาม ท่าน
ครับผม
มาพักที่ทีพัทยา
ครับผมวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่คุณธนวันมาดูแลนะครับตั้งแต่มื้อกลางวันแล้วนะครับพาน้องๆทานอาหารที่โรงแรมเดอะไซมิทแล้วก็ตอนเย็นนี่มาเข้าพักที่โรงแรมทีพัทยาอีกแล้วก็ปิดสระว่ายน้ำให้น้องๆเลยวันนี้
นะคะ ค่ะ
นะครับเต็มที่กันไปเลยกับทีซิตี้วันสกายบาร์ของโรงแรมทีพัทยาของเรานะครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับวันนี้ทริปวันนี้โอเคไหมครับ
วันนี้ก็ไปมาเกือบทุกที่ครับ ก็เห็นสีหน้าของน้องๆทุกคนนะครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มเราก็รู้สึกดีใจแล้ววันนี้ให้เขาได้พักผ่อน
ครับผม
แล้วก็หลังจากที่เขาปฏิบัติภารกิจมายาวนานก็คงจะเหนื่อยล้าหลังจากนี้ก็คงมีอะไรเพื่อประเทศชาติอีกหลายภารกิจ
ครับผม
วันนี้ถือว่าให้เขาได้พักผ่อนจริงๆ
ครับรู้
เขาจะได้มีพลังเราก็ช่วยๆกันให้ พวกเขาครับมีกำลังใจและสู้ต่อเพื่อประเทศของเรา นะครับต่อไปทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมต่อไปคืนสู่สังคมที่สังคมช่วยเหลือพวกเขา
ครับผม ครับ โอ้ครับผมยินดีมากๆครับในนามโรงแรมเดอะสมิธพัทยาและโรงแรมทีพัทยานะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ดูแลรับใช้น้องในวันนี้นะครับผม
เช่นกัน
หวังว่าน้องจะมีความสุขในการมาพักผ่อนทั้งที่โรงแรมเดอะสมิธเดอะสมิธพัทยาเมื่อกลางวันและก็เข้าพักผ่อนหลับฝันดีคืนนี้ด้วยนะครับ
ครับน้อง น้องๆดีใจมากๆก็ขอบคุณโรงแรมเดอะไซมิสพัทยาแล้วก็โรงแรมทีโฮเทลนะครับที่เป็นเกียรติแล้วก็
ครับผม
ให้น้องๆได้ได้ได้มีโอกาสพักผ่อนในวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
อ่ะเราไปชมบรรยากาศน้องๆเล่นน้ำกันดีกว่าเนาะ วันนี้นะครับน้องๆกำลังเล่นน้ำอยู่กับโค้ชเอกนะครับดูแลน้องๆเหมือนพี่น้องกันเลยนะครับโค้ชก็น่ารักมากวันนี้ บรรยากาศของโรงแรมทีพัทยาครับสวยงามมาก
เป็นประวัติศาสตร์ครับ ทางวิดีโอก็ได้
<laughs> เป็นไงบ้างครับบรรยากาศของสกายบาร์นะครับของโรงแรมทีพัทยา อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ วันนี้เราปิดสระน้ำหนึ่งวันเลยนะครับ ต้อนรับทีมหมูป่าอะคาเดมี่ของเราครับผม สิบสาม ชีวิตนะครับ ที่ที่อยู่ถ้ำหลวงของเรานะครับโด่งดังไปทั่วโลกเลย วันนี้ได้มาพักที่โรงแรมทีพัทยาของเรานะครับ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ดูแลน้องๆในวันนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันนี้ของน้องๆนะครับ ที่ได้มาเที่ยวเมืองพัทยาจริงๆเป็นไงบ้างโค้ชสนุกไหมโค้ช
พี่ไปสั่งเด็กมา สาสานี่ลึกกว่าฝั่งนู้นอีกนะ คนเลยคนเลย สานี่ลึกกว่าฝั่งนู้นอีก ฮะ พยายามพยายาม
อันตรายครับ นี่ครับ สิบสาม ชีวิตนะครับถ้ำหลวงของเราวันนี้ได้มา พักผ่อนที่โรงแรมทีพัทยานะครับ ดูแล้วมีความสุขกันมากเลย น้องๆผ่านอะไรกันมาเยอะเลย แต่วันนี้ได้มาพักผ่อนละที่หาดพัทยา
เดี๋ยวชาละวันดั้งหักนี้เลยนะ